เฮทั้งบ้านแม่ค้าขายขนมจีนดวงเฮงถูกรางวัลที่1รับเต็มๆ6ล้านบาทสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบเศรษฐีใหม่นะคะคนดวงเฮงถูกรางวัลที่1นะคะ แต่รายนี้นะคะเป็นแม่ค้าขายขนมจีนและก็ส้มตำในตลาดสดแม่ทองคำตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ถูกรางวัลที่1นะคะ หมายเลขนะคะ910261นะคะ1ใบรับเงิน6ล้านบาทนะคะ ซึ่งผู้ที่ดวงเฮงรายนี้ชื่อนางศรีบุตรสุริยะอายุ65ปีนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 301/4 อยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนมจีนและส้มตำในตลาดสดแม่ทองคำนะคะและก็ที่บ้านของตัวเองนะคะ พบว่ามีญาติพี่น้อง ไปร่วมแสดงความยินดีกันคึกคักเลยนะคะโดยคุณศรีบุตรนี่นะคะบอกว่าก่อนถูกรางวัลที่1ได้มีคนมาทักที่หน้าบ้านว่าจะได้โชคก้อนใหญ่เพราะมีคนมาเห็น ต้นเกล็ดพญานาคที่ปลูกไว้ใต้ศาลพระภูมิเจ้าที่บริเวณหน้าบ้านได้ออกดอกนะคะต้นไม้เกล็ดพญานาคออกดอกนะคะซึ่ง บ้านเปิดเป็นร้านขายขนมจีนส้มตำและก็ของชำขณะเดียวกันก็ได้มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดแม่ค้าทองคำเอาลอตเตอรี่มาขายให้ที่บ้าน หมายเลข 910261 เลยตัดสินใจซื้อไว้1ใบจนกระทั่งผลออกรางวัลมานะคะปรากฏว่าถูกเป๊ะเลยนะคะ ถูกรางวัลที่1เป๊ะเลยนะคะ ซึ่งพอทราบผลว่าถูกรางวัลที่1นะคะเธอก็ได้เดินทางไปที่สภ.เมืองพะเยาเพื่อไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังถูกรางวัลแล้วญาติพี่น้องก็มาแสดงความดีอกดีใจนะคะ เธอบอกว่าเธอดีใจจนบอกไม่ถูกนะคะเพราะว่าเกิดมาไม่เคยได้มีเงินล้านและเงินรางวัลนี้รางวัลที่1จะแบ่งให้ลูกและเก็บไว้ใช้จ่ายนะคะ นี่เลยนะคะคนดวงเฮง ต้นเกล็ดพญานาคให้โชคนะคะเกล็ดพญานาคที่บ้านออกดอกเจ้าของเลยเฮงนะคะสวัสดีค่ะ